วัดป่าธรรมกายนานาชาติโทชิหงิประเทศญี่ปุ่น ได้มีโอกาสต้อนรับพระเดชพระคุณพระพรหมดิลก วัดสามพระยา กรุงเทพมหานคร ที่ท่านได้เมตตามาเยี่ยมวัดป่าแห่งนี้ ที่เป็นสถานที่รองรับปฏิบัติธรรมชาวท้องถิ่น ที่จะช่วยให้สันติภาพเกิดจากสันติสุขภายในได้ ในโอกาสนี้พระเดชพระคุณพระพรหมดิลก ท่านยังได้ให้โอวาทแด่พระอาจารย์และคณะทำงานเผยแผ่ ให้ทำหน้าที่เพื่อชาวท้องถิ่นให้ได้มารู้จักสมาธิ และสันติสุขของโลกก็จะเกิดขึ้นได้ โดยเริ่มจากตัวเราเองก่อน ศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้มีจุดเริ่มต้นจากปีพุทธศักราช 2555 ได้เปิดศูนย์ปฏิบัติธรรมไทยญี่ปุ่น ซึ่งอยู่ที่ชั้น 4 ของวัดพระธรรมกายโตเกียว เพื่อให้ชาวญี่ปุ่นได้มาปฏิบัติธรรม One Day Retreat ซึ่งผู้มาปฏิบัติธรรมได้เริ่มมากขึ้น และมีชาวท้องถิ่นที่มีความสนใจศึกษาวิธีปฏิบัติให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น จึงแสวงหาสถานที่อันสงบ เพื่อจัดปฏิบัติธรรมสุดสัปดาห์ ดังนั้นในปี 2557 จึงได้เริ่มโครงการปฏิบัติธรรมสุดสัปดาห์ ที่วัดพระธรรมกายกุมมะ เมื่อมีชาวท้องถิ่นมาร่วมโครงการมากขึ้น ดังนั้นเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน พุทธศักราช 2562 ได้จัดพิธีเปิดวัดป่าธรรมกายนานาชาติโทชิหงิอย่างเป็นทางการ ซึ่งสถานที่แห่งนี้เกิดขึ้นมาจากชาวท้องถิ่นที่ต้องการแสวงหาความสุขภายในจากการปฏิบัติธรรมอย่างแท้จริง โดยสถานที่แห่งนี้ชาวญี่ปุ่นจะรู้จักในชื่อ วัดป่าธรรมกายนานาชาติโทชิหงิค่ะ